นี่เป็นทางประตูเข้าวัดนะคะ ข้างบนเขาให้ขึ้นไปด้วยเนาะ เดี๋ยวเราขึ้นไป ที่นี่มี ร้านแอปเปิลพายนะคะ ที่อร่อยมาก เบนี่เบนี่ ร้านนี้อร่อยมากนะคะ เป็นแอปเปิลพายคัสตาร์ด มีร้านสตาร์บัค ร้านโอยากินะ ร้านโอยากิร้านนี้อร่อยมาก อันนี้โอยากินะคะ ที่เราสั่งมาก็จะเป็นรส ฟักทองนะคะ จุดสีแดงคือฟักทอง จุดสีเขียวก็คือ มะเขือม่วงนะคะ เหมือนตามในภาพเลยค่ะ เนี่ยร้านนี้อร่อยนะคะ เรากินประจำ อร่อย นี่รสฟักทองนะคะ มะเขือม่วง โอยากิเป็นของกินประจำ จังหวัดนากาโน่นะคะ ร้านนี้อร่อยจริงๆนะคะ เนี่ยก็เลยสั่งกลับบ้านไปด้วยนะคะ ที่นี่ของกินเยอะมากนะคะ มีร้านพุดดิ้ง คนเยอะมาก อันนี้ร้านขายพระ เหมือนเมืองไทยเลยมีร้านขายพระด้วย ร้านนี้เห็นมีคนเข้าเยอะเนาะ เนี่ย เจลาโต้เนี่ย คนเข้าเยอะ อันนี้ก็มีคนเข้าเยอะอย่าง คุริซอฟครีมน่าอร่อย
มีที่เขาอย่างนี้ด้วยนะ
เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างใน ข้างในก็จะตามซอกก็จะมีอันนั้นด้วยเนาะ มีวัดเล็กๆ นี่ก็จะเป็นร้านขายผักดองนะคะ ร้านนี้ก็คนนั่งกินเยอะนะเนี่ย อันนี้ร้านเซนเบ้ baby คาสเตล่าก็คือคาสเตล่าอันเล็กๆพี่จังน่ากินอ่ะประมาณ อ๋อ นี่ไงเขาทำแบบนี้ อันนี้พิมพ์เขา เดี๋ยวเรามาชิม นุ่ม นุ่มมันน่ารักอันเล็กๆเองนะ กินง่ายๆมันนุ่ม เหมือนขนมไข่ เหมือนขนมไข่บ้านเราไม่มีไส้นะคะ ชิมทุกอย่างที่ขวางหน้า เราจะมีท้องใส่อะไรอีกไหม <laughs> เรายังไม่ถึงวัดเลยพอ โซบะทีหลัง ข้างบนเขาให้ขึ้นไปดูข้างบนด้วยนะ เดี๋ยวเราก็ต้องขึ้นไป ก็มองลงมาที่จุดชมวิว นี่ก็จะมีหมวกโบราณขายนะคะ หมวกโบราณ ที่นี่มีร้านของฝากนะ ข้างในจะเป็นร้านเครปนะคะ เป็นโซบะเครปอร่อยมากนะคะ จะนุ่มๆหนึบๆ นากาโน่นี่ก็คือแอปเปิลนะคะ ดังเรื่องแอปเปิล ส่วนแอปเปิลเยอะก็เลยมีแต่ขนมที่ทำมาจากแอปเปิลเยอะนะ แล้วก็โซบะ โซบะก็ดังนะคะ อันนี้พริกชิจิมินี่ก็ของจังหวัดนากาโน่นะคะ ชิจิมิก็คือพริก7ชนิดนะคะ อยู่ในนี้ จังหวัดนากาโน่เมื่อก่อนเขาเรียกชินชูนะคะ ชินชูนากาโน่ นี่ก็จะเป็นเกาลัดนะคะ เกาลัดญี่ปุ่น นี่ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ถั่ว อันนี้ถั่วดำนะคะ เม็ดใหญ่มาก ใหญ่กว่านิ้วมือเราอีก งากระเทียม ฟูริกาเกะ อันนี้ก็เป็นพวก สเกโมโน คนเยอะมาก เดี๋ยวเราต้องรีบเข้าไปข้างใน เพราะว่าเขาจะปิดขายบัตรแล้วนะคะ เราต้องรีบเข้าไปข้างใน เสานี้นะคะ ที่เป็นเสาที่เป็นด้ายสีทองที่อยู่ในมือข้างขวาของพระพุทธรูป เขาก็เลยจะโยงมาที่เสานี้แล้วก็ให้คนไปจับ เสาอันนี้ก็เหมือนได้ขึ้นสวรรค์นะคะ
本堂内陣、前立本尊様のご参拝とお階段巡りの参拝券の券売を
ไม่ได้
間もなく。
เนี่ยเขาก็จะลูบกันแบบนี้นะคะ
繰り返しお呼び出しをいたします。長野市からお越しの案内所までお越しください。
เสร็จแล้วก็พัดควันเข้าหาตัวเองแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อบัตรเพื่อที่จะเข้าไปชมข้างในกันนะคะ ต้องซื้อบัตรก่อนนะคะ นี่บัตรเท่าไหร่ป๊าป๊า600 เยน ทุกทีเข้าไปชมข้างในไม่ต้องซื้อบัตรนะคะ แต่วันนี้เขาจะเปิดให้ดูข้างในนะคะ ก็เลยต้องซื้อบัตรด้วย ตอนนี้คิวนะคะ รอถึงข้างบน เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปข้างในโน้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้ทุกคนต้องรอคิวจากตรงนี้นะคะ เพื่อที่ว่า ให้เข้าจากประตูด้านหน้าได้อย่างเดียวนะคะ จากตรงนี้เราจะมองเห็นประตูซัมมองนะคะ เดินเข้ามาก็จะขึ้นบันไดข้างหน้านะคะ แต่ตอนนี้เราจะเข้าไปข้างในก็เลยจะต้องซื้อตั๋ว แล้วก็มารออยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะเข้าไปข้างใน ถ้าเข้าไปข้างในเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปนะคะ เมื่อกี้เราเดินจับตรงเสาศักดิ์สิทธิ์นี้เสร็จแล้วก็ขึ้นไปข้างบนวัดนะคะ แล้วก็ลงมาเรียบร้อยแล้ว ข้างในนะคะ จะมีพระพุทธรูปที่มาจากเมืองไทยด้วยนะคะ พระพุทธรูปสมัยสุโขทัยนะคะ ตอนนี้คนก็ยัง เยอะอยู่เหมือนเดิมนะ แต่ก็เริ่มซานะคะ เพราะว่า5 โมงเขาเปิดไอ light up กลางคืนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนู้นนะคะ ต้องซื้อบัตรก่อน500 เยนนะคะค่าขึ้น นี่เราขึ้นมาอยู่ข้างบนตรงประตูด่านที่2นะคะ7ปี1ครั้งที่เขาจัดงานนะคะ เสาทุกปีทุกครั้งจะไม่เหมือนกันนะคะ ร้านขายเครื่องรางนะคะ ใส่ไป100 เยนนะคะ เอามาผูกไว้ที่นี่ เอาสิ่งไม่ดีไว้ที่นี่นะคะ ไม่เอากลับบ้าน การผูกก็จะใช้มือข้างที่ไม่ถนัดก็คือมือข้างซ้ายในการดึงนะคะ มีอะไรขายบ้าง ส่วนมากก็เป็นเครื่องรางนะคะอันนี้ เครื่องราง มีวัวด้วยนะปีนี้ปีวัว วัวทอง วัวขาว วัวดำเนี่ยนี่จ้ะ นี่800 เยน นี่ก็จะเป็นป้าย นี่ก็จะมีโอมิคุจิอยู่ข้างใน อ๋อ อันนี้อะไรลูก อันนี้เป็นเสาโกไกโจปีนี้ 1,200 เยนก็ประมาณ350 บาทนะคะ อันนี้เขาจะเอาไว้ห้อยตรงแขนเวลาพิธีงานศพนะคะ เหมือนรูปประคำบ้านเราอะโกไกโจดารุมะ ดารุมะเนี้ย คนญี่ปุ่นเขาจะซื้อไปแล้วก็เอาไปอธิษฐาน เขียนตาไว้ข้างนึงนะคะ เสร็จแล้วก็อธิษฐาน ถ้าสมหวังก็บอกว่าจะเขียนให้อีกข้างนึงประมาณนี้ค่ะ ความเชื่อ เป็นตุ๊กตาดารุมะ แต่ละสีเขาก็จะสื่อถึงความหมายนะคะ ตรงนี้จะเป็นเสาที่7ปี1ครั้งที่ใช้แล้วนะคะ พอใช้เสร็จก็จะเอาเสามาไว้ที่นี่นะคะ รวมกัน
これ長野ステーションเมื่อก่อน
โอ้ ตรงนี้เป็นร้านโซบะเก่าแก่เปิดไหมลูก
มีคนเต็มนะคะให้ลอง
เดี๋ยวเราจะมาหาโซบะชิมกันนะคะ ร้านนี้พิกัดอยู่ข้างหลังวัดเซนโกจินะคะ ตอนนี้คนข้างในเขาเยอะนะคะ ก็เลยให้รอ
何が一緒。
อันนี้เมนูเทนซารุโซบะนะคะ ซารุก็คืออันนี้นะคะเขาเรียกอะไรตะแกรง เทนซารุก็คือเทมปุระโซบะนะคะ ก็คือเทมปุระด้วย ใส่วาซาบิลงไป อันนี้เนงินะคะ ใส่เนงิลงไป ตอนนี้เป็นผักตามฤดูกาลนะคะ อันนี้โคโคมิก็จะเป็นผักกูดญี่ปุ่นนะคะ ที่เราเอายำ
อืม